เงินใหญ่ ขอนไม้ที่ใหญ่ครับ ต้นไม้ต้นนี้ล้ม ต้นโพธิ์ใหญ่ครับ น่าจะเป็นต้นโพธิ์ น่าจะ โอ้ สิบเมตร บ่แม่นน้อยๆบ่แม่นต้นน้อยๆครับ ปลามาขังอยู่นี่หมดครับ อยู่ที่ว่าสิเอาจั่งใดค่อยสิได้ปลา เซียนเฒ่ากำลังลุยอยู่
เอาไปปล่อยบ่ลูกพ่อบู
เดี๋ยวไปอ้อมปลา เดี๋ยว ป้าหยัง ปลาบู ตลาด
ไม่หยังเขียว
ทีมงานอาห้อย
สองตัวแล้ว ต้องไปวานบนอื่นเนาะเอาอยู่นี่นะ กินลงอยู่นี่ละ บนอย่างเนี่ยก็
ใส่อยู่เรื่อย
เก็บบอกไว้เนาะ
บ่โตโตว่าโตสิว่าหมกหอยโตอย่าไปเอาป้าเด้ เอาไปเห็นหยังป้าเขาก็งมหมกหอย
เอาขึ้นเบิ่งบ่ยมินมันใหญ่หรือมันน้อย
โต แกบุญ
บ่ได้ มันจะพอได้แล้ว ไอ้บ่คือบ้านเขาดอก เขาเฮ็ดได้ป้าตอนนั้นเฮ็ดหยังบ่
เนี่ย เออ
มาหยังบ่ใหญ่รถไถ โอ้เหนื่อยแต่เมื่อวานนั่นล่ะ นอนหลับดีเย็ดเมื่อคืน รถไถกระแทกเอา บ่ได้ขับรถ
ปลา
หมอต้นนั้นบอนบอนว่า
แล้วใส่เกือบบูดเลย
ต้นนั้นบอกมันยังมีมันบ่อน